บรรยายธรรมคำสอนโดย หลวงพ่อเสวก จันทปัญโญ เรื่อง อาสาฬหบูชา จิตลอย และอิทธิบาทสี่
ทนสามสิบนาทีนะนะ ผู้บรรยายคิดว่าดี ดีแต่ดีกว่าที่เราจะไปทนอยู่ในสิ่งที่กักกัน สมมติว่าถูกลงโทษ ถูกตัดสิน จำคุกหนึ่งปี นานไหม หนึ่งปีนี่นานไหมหรือคิดว่าไม่นาน ทรมานไหมหนึ่งปีที่ถูกกักกัน กับเวทนานั่งสมาธิสามสิบนาที หนึ่งปีนั่นคือใช้กรรม ที่ตนเองก่อไว้ สามสิบนาทีนี่คือหนีกรรมที่ตนเองสำนึกได้ ท่านจึงบอกว่าทุกข์วันนี้คือสุขวันหน้า ถ้าเราคิดจะเอาสุขวันนี้มันจะทุกข์วันหน้า เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติ หรือศิษย์พระพุทธองค์นั้น ต้องมีสติ มีเหตุมีผล ตรงนี้เป็นสถานที่ให้เหตุผล สิ่งต่างๆไหลมาแต่เหตุ เพราะมีผลบังเกิดขึ้น เราจะต้องดับเหตุด้วยผลที่เกิดขึ้น เอาละตอนนี้ ใครยิ่งไฟยิ่งแปลงไฟยิ่งได้ดี หรือจะถือว่าคำสอนพระพุทธเจ้าหรือคำสอนที่ผู้บรรยายทำขนาดนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ว่าอะไร ตามใจ ไม่มีสาระไม่มีประโยชน์อะไรก็ตามใจ เพราะว่าธรรมพุทธองค์นั้นทรงประกอบไปด้วยสิ่งสองประการก็คือ ไม่บังคับใคร จึงมีคำว่าศรัทธา คือมีความเชื่อ ภาษาทะคือความเลื่อมใสถ้าเชื่อแล้วเลื่อมใสก็ทำ ถ้าไม่เชื่อ ไม่เลื่อมใสก็ไม่ต้องทำ ง่ายๆแค่นี้ เราจะเห็นถึงลักษณะว่าพระองค์นั้นทรงเป็นธรรมาธิปไตย คือมีเหตุมีผลเต็มที่ไม่บังคับใครทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์กษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทร ลักษณะแบบนั้น จะเห็นธรรมพุทธองค์นั้นเป็นธรรมที่ ที่ไม่ใช้คำว่าบังคับเผด็จการ หรือวานหรือจ้าง หรือมีรางวัลอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยมีแต่ถ้าศรัทธาก็ทำถ้าไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องกราบไว้กับแม่ธรณี ผู้จะเป็นสักขีพยานถึงความดีที่ทำขึ้นในอนาคต เพราะว่าธรณีที่เรากราบเนี่ยจะคิดว่าไม่สำคัญนะ มีครั้งหนึ่งพระองค์ทรง มารผจญ พระองค์ทรงทรงนึกถึงใคร นึกถึงดินน้ำลมไฟ บุญทั้งหลายบารมีทั้งหลายที่ข้าพเจ้ากระทำไว้เป็นอเนกชาติ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะ ทำให้กายของเรานิ่งจิตนิ่งกับเรื่องราวทั้งหลายที่จะทำให้มีการสั่นสะเทือน ก็มาเลยตอนนี้ ที่เราที่เขาทำเป็นรูปปั้นให้เราเห็นว่า แม่ธรณีบีบมวยผม อุปมาไว้ว่าน้ำธรรมทั้งหลายที่พระองค์ทรงทรงเก็บเข้าไว้ คือทานศีลเนกขัมมะสัจจะวิริยะขันติอธิษฐานปัญญาเมตตาอุเบกขาสิบประการเนี่ยไหลลงมา ท่วมท้น จนพญามารที่มาทำให้สั่นสะเทือนนั้นต้องยอมถวายดอกบัว จึงได้ชื่อว่าพระอนันตชินผู้ชนะทั้งปวง นั่นแหละที่เรากล่าว คือดิน น้ำลมไฟจำไว้ไม่มีใครเขาจะมาเป็นพยานเราหรอก ไม่มีมนุษย์นามไหนคนไหนจะมาดูว่าเออคนนี้ทำตรงนี้คนนี้ทำชั่วคนนี้ทำดีไม่มี ไม่มีมนุษย์เทวะอินทร์พรหมคนไหนจะมาดูการกระทำของคนได้ เพราะว่าชีวิตเหล่านั้นต้องเกิดต้องตายต้องจากกันไป มีอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นพยานเราได้ก็คือดินน้ำลมไฟ ที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าแม่ธรณี เพราะฉะนั้น การกระทำทั้งหลายแม่ธรณีนั้นจะเป็นผู้ให้ทำดีก็จะให้ธาตุดี ถ้าทำไม่ดีก็จะได้ธาตุไม่ดี ขึ้นอยู่กับความดีที่เราสร้างและความความไม่ดีที่เราก่อขึ้น นั่นแหละที่เขาเรียกว่า อุตตกรรม แปลว่าน้ำธรรมที่สะสมไว้กับธาตุทั้งสี่ จะเป็นพยานเหมือนอย่างกา หลวงอาเคยนั่งสมาธิแว่วๆขณะที่จิตสงบ มีเสียงปรากฏขึ้นว่า ดินฟ้าอากาศจะเป็นสันตโล โลโภพอดพิงถอดปลอกอสงไขย ผู้ใดจะเป็นเชื้อชาติวิหัสนัยเราจะเป็นพยาน มีเสียงแว่วๆเข้ามาในกระแสจิต หมายถึงลักษณะว่า ดีชั่ว หรือว่าภพภูมิต่างๆไม่ว่ามนุษย์โลกพรหมโลกเทวโลกแม้กระทั่งสัตว์เปรตอสุรกาย ดินแดนแห่งพระที่หลุดพ้น ถ้าใครเข้าถึง และใครทำได้ใครไม่เข้าใจ ทุกอย่างเราจะเป็นพยาน ในสิ่งที่ทำดีทำชั่วและพ้นไป นี่คือเสียงที่แว่วเข้ามาในองค์สมาธิ ซึ่งก็คือ คำสอนของ แม่ธรณีนั่นเอง เพราะฉะนั้นผู้บรรยายจึงมีความเคารพในแม่ธรณีมาก ผู้บรรยายเคยเดินธุดงค์ไปทุกท้องที่ไม่ว่าที่นั้นจะเป็นกันดาร เจริญหรือไม่เจริญแค่ไหน เชื่อว่าแม่ธรณีต้องรู้ต้องเข้าใจว่า จิตตรงนี้ทำอะไรกายตรงนี้กำลังทำอะไร จะอุปการะหรือจะไม่อุปการะจะให้ลำบากหรือให้ทุกข์ ขึ้นอยู่กับแม่ธรณีจะเป็นผู้ให้ และเชื่อในบารมีของพุทธองค์ที่บอกว่า ทุ่งจะกว้างสักฉันใดไม่ใหญ่เท่าพระพุทธเจ้า อยู่ตรงไหนจะกราบบูชา อยู่ตรงไหนจะมีสัจจะแห่งการกระทำจึงไปได้ทุกสถานที่ไม่มีสิ่งใดที่ผู้บรรยายนั้นไม่เคยไป ไม่ว่าจะเป็นที่รกที่แจ้งที่สว่างที่กันดารท่านไหนผู้บรรยายเคยไปเดินธุดงค์มาแล้ว และก็กลับมาพูดตรงนี้ด้วยประสบการณ์ของชีวิตที่ผ่านมาถึงสามสิบกว่าปี ในสิ่งที่ปรากฏขึ้น และตรงนี้ ผู้บรรยายให้ให้นามธรรมนี้ว่าธรรมโลกุตระ ธรรมโลกุตระนี้อยากชี้แจงให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าธรรมอริยสัจสี่นั่นเองซึ่งประกอบไปด้วยทุกข์ สาเหตุแห่งความทุกข์ สถานที่บรรเทาทุกข์ และหนทางแห่งการพ้นทุกข์เราเรียกว่าอริยสัจสี่ซึ่งประกอบไปด้วย พระอริยะหรือมรรคผล อีกสี่คู่แปดจำพวก คือพระโสดามรรค คือมรรคแปลว่าทาง โสดาผลคือสิ่งที่ทำได้ สกินาคามรรคอนาคามรรคอรหัตมรรคสกินาคาผลอรหัตผล จึงเรียกว่ามรรคสี่ คือหนทางแห่งการเดินแห่งการกระทำ ผลที่ทำอีกสี่ รวมเป็นแปด สุดท้ายที่ได้รับคือนิพพานพ้นทุกข์ไป นี่คือโลกุตระธรรมเก้า ผู้บรรยายให้นามธรรมที่สอนนี้ว่าโลกุตระ มีเหตุผลในสิ่งที่จะพูดว่าโลกุตระ ไม่มีที่ไหนจะพูดว่าโลกุตระ แต่ที่นี่มีเหตุผล เรามีแก่นสารแห่งการสอนธรรม มีความรู้ที่จะชี้แจง มีหนทางที่จะบอกกล่าว กับเรื่องราวของ องค์พระพุทธเจ้าที่ท่านเป็นผู้ดำเนินมาแล้ว ในสี่สิบห้าพรรษา ที่ท่านนั้นได้สำเร็จขึ้น เราจึงมีรอยจาริกของสถานนี้ว่าเป็นแก่นสารว่าพระเดินธุดงค์หรือพระจาริกสู่ประชาชน เหมือนอย่างพระองค์นั้นทรงจาริกสู่ประชาชนตั้งแต่สามสิบห้าถึงแปดสิบปี รวมแล้ว สี่สิบห้าปี เราจึงบอกกับผู้ปฏิบัติว่า เราทุกคนนั้นเกิดมาถูกต้องกาลเทศะ อย่าให้ผิดกาลเทศะ จงจำชีวิตของเราไว้ให้ถูกต้องตามกาลเทศะเจอศาสนาเข้าใกล้ ฟังพิจารณาปฏิบัติตาม นั่นคือสิ่งที่ใกล้ชิด เขาเรียกว่าปลูกนิสัยธรรมไว้ให้ใกล้ชิดอย่าห่างเหิน เพราะชีวิตเราจะต้องเดินทางไปข้างหน้าอีกไม่ใช่เกิดชาตินี้แล้วศูนย์ ไม่ใช่ตายแล้วศูนย์ไม่ใช่ตายแล้วเกิดตายเกิดยังไงตายยังไงเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ เราไม่เราไม่ใช่คำสอนของพระชินโต คือว่าคำสอนของญี่ปุ่น คือคือคำสอนที่ว่าตายแล้วตายยังไงก็เป็นอย่างนั้นเกิดมาเป็นคนก็รวยต่อไปเกิดเป็นคนจนก็จนต่อไปอะไรอย่างนั้น หรือว่าไม่ใช่คำสอนของของจื้อ นะ ที่มีการรวบรวมสมบัติที่มีอยู่แล้วก็เผาไปไปใช้ในในในโอกาสข้างหน้าอะไรอย่างนี้ อย่างที่คนจีนชอบทำเรียกว่าขงเต็กอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ เรามีสิ่งต่างๆที่ ที่พระเจ้านั้นให้เราพิสูจน์ ซึ่งเราพิสูจน์แล้วว่าเราไม่สามารถไปต้านทานคำสอนท่านได้เลย กายกรรมเนี่ย เราเอามือไปตีเขาเนี่ยถามว่ามีกรรมต่อเขาไหมเขาเจ็บ เมื่อเขาเจ็บแล้วเขาต้องคิดยังไงเขาจะต้องตีเราบ้าง เราไปด่าเขา แล้วคิดว่าจะไม่เสียสีใจจิตใจเขาในสิ่งที่เขาด่าแล้วเขาก็ต้องด่าเรา เราคิดไม่ดีต่อเขา คนนั้นก็ต้องมีคิดดีต่อเราอีก ซึ่งมันเป็นเรื่องลักษณะโต้ตอบหรือก็ว่าใช้กรรมกันตรงนั้น ดีนะว่าเราทุกคนนั้นไม่เป็นอนันตริยกรรมห้าข้อ คือหนึ่งไม่ได้ฆ่าพ่อไม่ได้ฆ่าแม่ ไม่ทำร้ายพระอรหันต์ไม่โลหิตตุบาทคือทำร้ายพระพุทธเจ้า ไม่สังฆเภทคือยังสงฆ์ให้แตกจากกันเป็นบุญของเราที่ผ่านพ้นอนันตริยกรรมห้าข้อ แต่ว่าการเบียดเบียนสัตว์ มนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีคงมีบ้างไม่มากก็น้อยแต่ลักษณะอันนี้เขาเรียกว่าอนุกรรมคือกรรมเล็กน้อยสามารถพ้นได้ด้วยการสร้างบุญกุศลบารมี ซึ่งซึ่งเรื่องเรื่องนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องพระอาชาติอาชาติศัตรูฆ่าพ่อ ทำบุญเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พ้นอ่ะไม่พ้นนรกเพราะว่าไปฆ่าไปฆ่าพ่อ พระเจ้าอาชาติศัตรูนั่นเป็นประวัติศาสตร์ ในครั้งสมัยพระพุทธองค์นั้นยังทรงมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งพระเณรแม่ชีญาติโยมอ่ะลุงอาเข้าใจว่า เราคงไม่ไม่ได้ทำเรื่องกรรมห้าข้อกันขึ้น อย่างดีก็คงจะมีวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมบ้างกับเพื่อนเกิดเพื่อนตายหรือสิงสารสัตว์บ้าง ซึ่งอาจจะไม่รู้ไม่ไม่รู้เท่าทันกับเรื่องราวที่ที่ไปทำขึ้น เขาเรียกว่าไม่รู้จักอารมณ์ แต่มาตรงนี้นี่เราจะเห็นลักษณะว่าพระเจ้านั้นทรงสอนเรื่องอารมณ์เป็นหลัก เพราะอารมณ์นี่เป็นตัวปรุง จิตปกตินั้นเหมือนนุ่นเป็นความว่างเป็นของเบา ไม่มีอะไรเลยกับจิตตรงนี้เขาเรียกว่าจิตไร้น้ำหนัก แล้วแต่อะไรจะมากระทบ มันก็จะปลิวไปเลย เช่นอย่างอย่างพระกอไปว่าพระขอพระขอไม่รู้จักอารมณ์ก็ปลิวไปตามคำพูดของพระกอไปเลยคืออารมณ์ ที่ไปกระทบกับจิต แต่ถ้าพระกอไม่พูดจิตพระขอก็จะเฉย นั่นคือลักษณะจิตที่นิ่งจิตที่ไม่อ่าจิตที่ไร้น้ำหนัก ซึ่งตั้งอยู่ในคำว่าสุญญากะ คือลอยไปลอยมาเฉยๆแล้วแต่อะไรจะไปกระแทกกระทำแล้วแต่อะไรจะไปไปไปดึงไปล้วงหรือไปถ่วงอะไรกันขึ้น ตรงนี้เนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมและมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยบางทียังไม่เข้าใจคำว่าจิต จิตคนเราเป็นแสงสว่างไม่งั้นพระเจ้าจะเรียกว่าประภัสสร ประภัสสรนี่แปลว่าแสงสว่าง แต่ว่าเอาเอาสิ่งที่มันไม่ดีเข้าไปหุ้มห่อมันก็เลยความสว่างก็คือหายไป ความสว่างในที่นี้ก็คือความรู้ ไม่ใช่ตะเกียงไม่ใช่แสงไฟฟ้า ไม่ใช่ก่อไฟแล้วจิตจะสว่างอะไรแบบนั้นความสว่างของจิตนี้คือความรู้ มีความรู้แค่ไหน จะมีแสงสว่างแค่นั้นเหมือนเราเรามีตาเนี่ย เราก็สามารถจะเห็นว่าตรงนั้นดอนตรงนี้ลุ่ม ตรงนั้นมีตอหญ้าตรงนี้มีก้อนหินอะไรอย่างเนี้ย ถ้าเราไม่มีตาเนี่ยเราจะไม่เห็นอะไรเลย ก็เหมือนกับคนเราไม่มีจิตที่จะคิดอะไรให้มันให้มันถูกต้องหรือให้มีความรู้อะไรขึ้น หรือมีให้มีเหตุผลอะไรขึ้นมันก็เลยเหมือนเหมือนคนไม่มีปัญญาเหมือนคนไม่มีแสงสว่าง แต่นี่ไอ้ความไม่รู้นะมันก็มาหุ้มห่อกระแสจิตมากขึ้นมากขึ้นกลายเป็นคนที่ไม่รู้เขาเรียกว่าปุถุชนแปลว่าผู้หนาด้วยความไม่รู้ เป็นดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำพระเจ้าเปรียบเทียบ เป็นเหยื่อของเวรและกรรมต่อไป เพราะฉะนั้นความรู้คือแสงสว่าง ท่านจึงเรียกความรู้เหล่านี้ว่าปัญญาโลกัสมิงปโชโต คือความรู้เป็นแสงสว่างของในโลก พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยความรู้ไม่ใช่ตรัสรู้ด้วยแสงอาทิตย์หรือพระจันทร์ หรือว่าไปไปก่อกองไฟนั่งเพ่งกองไฟเป็นฤาษีตาโตอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น อย่าไปคิดว่าเออจิตคนเราคงเป็นแสงสว่างเหมือนกับแสงพระจันทร์แสงอาทิตย์อะไรไม่ใช่ แสงสว่างในที่นี้เขาเรียกว่าความรู้ความเข้าใจของสิ่งนั้น เช่นเรามามีความรู้ความเข้าใจในกายของตนวาจาของตนจิตของตนอารมณ์ของตนเนี่ย นี่คือแสงสว่าง จิต ที่ถูกจุดด้วยความรู้เหมือนกับเทียนที่ถูกจุดด้วยด้วยไม้ขีดอะไร เราทุกคนต้องสนใจอย่างนั้น จะไปทำไม่รู้ไม่เห็นทำเป็นแกล้งอะไรต่ออะไรหรือหรือรู้เข้าใจแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เข้าใจนั่นเขาเรียกไปล้อเล่นกับกรรมไปล้อเล่นกับไฟ ไปล้อเล่นกับสิ่งที่มันไม่ดี อย่าประมาทชีวิตเราเกิดมาด้วยกรรมมันต้องไปด้วยกรรม ชีวิตนี้ไม่ใช่ของเล่น ชีวิตนี้มันเป็นชีวิตจริงจริงอยู่ในเรื่องของกรรม อย่างท่านบอกว่ากรรมุนาวะอากรรมโยนิเนี่ยคือจิตตรงนี้เกิดมาในในห้วงของสิ่งที่เป็นกรรม กรรมในที่นี้คืออัตตาอัตตาก็คือสิ่งที่สามารถเห็นได้พบได้ รูปคลำได้ก็คือกาย วัตถุ เห็นไหม และบางบางครั้งก็ยังมีอนัตตาคือสิ่งที่ไม่เห็นเป็นนามพอใจ มีความเหมือนกับเราได้อะไรขึ้นมาเราก็มานั่งมีความสุข เขาเรียกความสุขในจิต เขาเรียกว่าความสุขเกิดขึ้นจากนามธรรมและความสุขความสุขเกิดขึ้นจากรูปธรรม เพราะฉะนั้นปัญญาตรงนี้ผู้ปฏิบัติหรือผู้ฟังจะต้องศึกษาให้ให้เข้าใจเพราะตรงนี้จะบอกตรงๆเลยว่าเป็นเป็นสถานที่ชี้ให้ทุกคนนั้นมีสติปัญญา ไม่ใช่ว่ามามาเป็นสถานที่ให้เราหลงงมงาย นะมา อยู่กันอะไรเพื่อกินเพื่อนอนเพื่อสนุกสนานอะไรไม่ใช่ตรงนี้เป็นสถานที่ชี้แจงความเป็นจริง ชีวิตเป็นของจริงใช่ไหมเราเกิดมาจริงหรือเปล่า เราต้องแก่จริงไหม เราต้องเจ็บจริงไหมเราถามตัวเราสิแล้วเราต้องตายจริงไหมและของจริงสี่ประการนี้ของเล่นหรือเปล่า ของหยอกล้อหรือเปล่า มันไม่ใช่เครื่องหยอกมันไม่ใช่เครื่องหยอกล้อมันเป็นเรื่องจริง และความทุกข์ที่เกิดขึ้นทางกายความทุกข์เกิดขึ้นวาจาความทุกข์เกิดขึ้นทางจิตเนี่ยมันจริงจริงหรือเปล่า เราไม่ใช่ละคร แกล้งแสดงหรืออะไรอะไรมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดพระกอด่าพระขอเกิดกรรมเลย หรือแม่ชีกอไปด่าแม่ชีขอเกิดกรรมอีกแล้ว พระกอคิดให้ดีต่อพระขออ้าวเป็นกรรมอีกแล้วอะไรเงี้ยเห็นไหมมันเรื่องจริงเพราะนั้นเรื่องจริงก็คือเรื่องที่จะต้อง เป็นไปตามลักษณะที่ตนเองสะสม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยขออยากอยากให้เข้าใจว่าเป็นสถานที่คลี่คลายอารมณ์ ไม่ใช่สถานที่สะสมอารมณ์ ไม่ใช่สถานที่สะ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 สมกรรมหรือว่า สร้างกรรม เป็นสถานที่หนึ่ง เป็นสถานที่ชี้แจงเรื่องกรรม คือให้เข้าใจแล้วก็ที่สอง เป็นสถานที่ให้คลี่คลายโดยการ ปฏิบัติธรรมคือคลี่คลายกรรม แล้วก็ข้อที่สามคือหนีกรรม อะไรเกิดขึ้นเป็นเหตุ หนีไปซะอย่าให้มันมีผล มีอะไรเกิดขึ้นมาหนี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 ด้วยในลักษณะสามข้อหนึ่งขันติ สองมีปัญญา สามหนีไปเลยคือถอยห่างเช่นพระกอด่าพระขอหรือว่าจะมีเรื่องกับพระขอแล้วพระขออ่าอ่าพระขออ่าพระขอเห็นท่าไม่ไหวจะทนไม่ไหวแล้วหนีไปเลย ขันติก็ไม่ไหวแล้วหนีไปดีกว่าไม่ฟัง ไม่เผชิญหน้านี่เขาเรียกหนีไป ไปไปหาโอกาสในขณะที่เดินหนีไปเนี่ยไปวางขึ้นโดยที่ไม่ก่อกรรมกับพระกอ นี่นี่ชี้แจงให้ฟังง่ายๆถึงเรื่องของลักษณะที่จะหนีกรรมยังไงแล้วก็คลี่คลายกรรมกันตรงไหนอะไรแบบนี้ นั่งสมาธิดีๆมือต้องอยู่ปกติอย่าไปเคลื่อนไหวไปมาชักซ้ายชักขวาอะไรไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นนิสัยที่เคยชินไม่ได้นั่งยังไงอยู่อย่างนั้นคือเราเราพอใจท่านี้แล้วก็ดิ่งท่านี้ไปเลย จะไปยกเจ๊กยกเจ๊ก ชักมือขวาไปมือซ้ายมือซ้ายไปมือขวาคลำโน่นคลำนี้เดี๋ยวกลายเป็นนิสัย กลายเป็นนิสัยที่เคยชินนะ ก็กำลังพูดอยู่ดีๆไปแล้วเราไม่รู้เท่าไม่รู้เท่าทันทิฏฐิอะทิฏฐิมันบอกว่าเออต้องเอามือไปไว้ตรงนั้นต้องเอามือไปทำอย่างนี้มันก็เลยไปเลย เห็นไหม จิตมันก็ส่งมาเลย ส่งมาทางทางกายทางกายก็เคลื่อนไหวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็กำลังพูดกันอยู่ กับเรื่องอย่างนี้ เรามาศึกษาให้เกิดเป็นความรู้สองข้อซึ่งเราไม่รู้ให้รู้ขึ้นก็คือหนึ่งเรื่องของกรรม กรรมทำให้ฟุ้งซ่านตามคำให้แตกสลาย กรรมทำให้เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติตามให้ กรรมทำให้เกิดเป็นโกรธเป็นเคืองเป็นอาฆาตพยาบาทจองเวรอิจฉาริษยา เดือดร้อนชิงดีชิงเด่นและสารพัดแหละ ทุกชีวิตที่ยังอยู่กับหมวดกรรม ก็ เคลื่อนไหวและดิ้นรนไปตามลักษณะของกรรมที่เกิดขึ้น เราเองเราไม่อยากจะเคลื่อนไหวไปไหนเราก็ลองมาฝึกสมาธิดูว่าเออเราจะฝึกสมาธิโดยไม่เคลื่อนไหวสักห้านาทีสิบนาทีสามสิบนาทีอะไรเงี้ยลองดู ลองมาฝึกค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเราก็พอจะฝึกได้ เราก็สามารถจะมีสติรู้จักนั่งสมาธิมีสติไม่เคลื่อนไหวมีสติภาวนาอะไรอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่า มาศึกษาเรื่องความสงบของธรรม ธรรมแปลว่าไม่มีกรรม ไม่มีการเคลื่อนไหว ธรรมแปลว่าไม่มีภพไม่มีชาติไม่มีกำเนิดไม่มีการใช้เวรใช้กรรม เรียกว่านิ่ง หรือเฉยตามหลักก็เรียกว่าอุเบกขา แต่จริงๆแล้วเรื่องของธรรมมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เรียกว่าไม่ต้องฝึกหรอก ถ้าถ้าถ้าโลกสงบธรรมก็เกิด แต่ถ้าโลกไม่สงบธรรมก็ไม่เห็นหรอกคือเราจะไม่เห็นความสงบของเราเลยถ้าโลกมันเกิด คือถ้าทิฏฐิทั้งหลายมันเกิดขึ้นปรุงแต่งกายวาจาจิตเราจะไม่เห็นธรรมเลย ธรรมก็แปลว่านิ่งเฉยอยู่แล้ว แปลว่าปกตินิ่งเฉย แต่ก่อนที่เราจะถึงธรรมเขาจึงบอกว่าต้องมีมีมีธรรมสามข้อไง หัดฝึกขึ้นคือศีลสมาธิปัญญา ก่อนจะเห็นธรรมจะต้องฝึกกายวาจาจิตให้ให้ดีๆนะให้สมส่วนกับสิ่งที่เรียกว่ากล่าวแล้ว ก็จะทำให้เราเห็นธรรม เหมือนอย่างที่ท่านบอกว่าคำสอนของเราที่สอนพุทธบริษัทนะนะ ถ้าใครทำได้แล้ว ก็จะเห็นธรรมที่ท่านสอน ที่ท่านบอกว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นเรา เห็นไหม คือถ้าเรายังฝึกไม่ได้ไม่เห็นท่านหรอกไม่เห็นร่องรอยไม่เห็นนิสัยท่านหรอก ไม่เห็นเยี่ยงอย่างท่านหรอกเพราะเราฝึกไม่ได้ แต่ถ้าเราฝึกได้เมื่อไรเราก็เห็นท่านโอ้รอยนี้เป็นรอยสงบรอยเยือกเย็นรอยสุขุมรอยไม่มีเวรมีกรรม เราจะปิดภพปิดชาติได้ก็เพราะรอยนี้อะไรอย่างเงี้ยนั่นเราฝึกได้เราถึงเห็น ถ้าเราฝึกไม่ได้เราไม่เห็นได้ฝึกไว้ให้ให้ให้ตาทะลุออกมา ให้ฝึกจนหัวกะโหลกเป็นขี้เถ้ามันก็ไม่ไม่ได้ ไม่เห็นหรอก เพราะฉะนั้นจะต้องมีมีธรรมสี่ข้อเข้ากำกับนะคือคือการฝึกเนี่ยไม่ใช่ฝึกอย่างเสียไม่ได้เกรงใจถูกบังคับหรือเห็นแก่ลาภแก่ยศเห็นแก่อมิสินจ้างอะไรไม่ใช่ ต้องฝึกกันด้วย ธรรมสี่ข้อตามหลักภาษาธรรมท่านเรียกว่าอิทธิบาทสี่ คือธรรมที่ทำให้คนเราสำเร็จทุกแขนงในสิ่งที่ตนเองตั้งใจ และอยากได้ นั่นก็คือ ฉันทะคือความพอใจวิริยะความเพียรจิตตะฝักใฝ่ วิมังสามันตึกรองดูแลเห็นไหม ถ้าขาดสี่ข้อนี้ฝึกไปให้ให้หัวกะโหลกไปกี่เท่าก็ไม่ได้เรื่อง นะฝึกให้ธาตุทั้งสี่ที่ประกอบมาเป็นขันธ์ห้าเนี่ยบุบสลายเป็นขี้เถ้าไปก็ไม่ได้เรื่อง เพราะเราไม่มีอิทธิบาทเราไม่มีความตั้งใจเราไม่มีความเพียรเราไม่มีใจฝักใฝ่เราไม่ดูแลรักษาอะไรเลย มันจะได้เรื่องอะไร เมื่อเราฝึกสมาธิเนี่ย ถ้าเขาพูดสมาธิแล้วก็รู้เรื่องว่าเออสมาธิแปลว่าเอาละ ต้องต้องนั่งหลับตาภาวนากัน เราเรียกว่าสมาธิ การการรักษาสมาธิมันต้องรักษาทั้งกิริยาที่เรียกว่านิ่งกับเคลื่อนไหว เพราะเราจะต้องเคลื่อนไหว เนี่ยเรานั่งแค่สามสิบนาทีเดี๋ยวก็เคลื่อนไหวไปตั้งกี่ชั่วโมง ก็จะมานิ่งกันอีก เพราะนั้นในขณะที่ที่เคลื่อนไหวคือสิ่งที่เรียกว่าต้องควบคุมเหมือนกัน ควบคุมกิริยากายความประพฤติของกาย ควบคุมกิริยาวาจา การพูดของวาจา ควบคุมทิฏฐิคือความนึกคิดของกระแสจิตนะคือต้องคุมกันตลอด คือต้องถี่หน่อยแล้วคือเราต้องตามหลักเขาเรียกว่า อะไรต้องเป็นแหถี่อ่ะถึงจะจับปลาเล็กปลาน้อยได้ ถ้าแหห่างๆมันก็ได้แต่ตัวใหญ่ๆคือเหตุใหญ่ๆถึงจะรู้แต่เหตุเล็กๆไม่รู้อ่ะ อะไรอย่างนี้ เพราะว่าจิตที่จะสุขุมเยือกเย็นมีความรู้มีเหตุผลที่ดีรู้จักแนวทางที่ดีได้เนี่ยต้องอาศัยความถี่ สติสัมปชัญญะต้องหมั่นจับเสมออะไรอย่างนี้ นั่นคือการฝึกของเราที่เรียกว่า ฝึกให้รู้จักนิสัยโลกนิสัยธรรม คำนี้นี่ต้องต้อง อยู่ในจิตเราตลอดเลยเวลาเลยว่าเรามาฝึกเพื่อให้รู้จักนิสัยโลกนิสัยธรรม ฝึกให้รู้จักทำไมฝึกเพื่อให้รู้จักรักษาคือความสงบ นิสัยโลกฟุ้งซ่าน เป็นไปตามเรื่องราวต่างๆของอารมณ์เราต้องฝึกให้สงบคือเราต้องต้องจับให้สงบ ถ้าเรา ถ้ามาฝึกแล้วรู้แล้วแต่ไม่ทำตามเนี่ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเหมือนคนไม่รู้อีกอ่ะ เขาเรียกว่ารู้แล้วขืนทำรู้แล้วก็ไม่ทำตามก็ไม่เป็นประโยชน์ รู้แล้วต้องทำตามรู้แล้วต้องปฏิบัติตามจึงจะเป็นประโยชน์ เพราะเรามาฝึกเพื่อให้รู้จักนิสัยโลกนิสัยธรรม เราเรียกกันว่า ชนชั้น อริยะ นี่เราก้าวเข้ามาถึงชนชั้นอริยะ เขาเรียกว่าอะไรดอกบัว กำลังจะโผล่จากน้ำ แต่ยังไม่ยังไม่พ้นน้ำคือยังไม่ไม่บานยังไม่พ้นไม่บานแต่กำลังจะโผล่ เขาจึงเรียกว่าชนชั้นอริยะ คือฟังธรรมพระพุทธเจ้าได้ ตรึกตรองธรรมพระพุทธเจ้าได้สามารถทำตามคำสอนพระพุทธเจ้าได้เนี่ยเขาเรียกชนชั้นอริยะ แต่ถ้าเราฟังไม่รู้เรื่องทำเป็นไม่รู้เรื่องทำเป็นไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ทำตามอะไรเขาก็จะตีเรากลับไปหาชนชั้นมิลักขะ คือฟังธรรมไม่รู้เรื่อง รู้เรื่องแล้วก็ไม่ทำตามท่านเลย เขาก็จะตีเราไปเขาก็จะตีจิตตรงนี้ว่าจิตมิลักขะ จิตมิลักขะก็คือจิตที่ทำอะไรทำตามอารมณ์นั่นเอง ตามน้ำเพลินน้ำใจนั่นเองเห็นไหมก็ตีไปเขาไม่ได้ เขาไม่ได้เราเอาเรามาเป็นอริยะเลย ถ้าเหลืองจะเป็นอริยะก็จริงแต่ว่าความประพฤติเป็นมิลักขะ เขาไม่ได้เอาผ้าเหลืองเราไปสวรรค์นิพพานหรือจับเป็นคนดีอะไรหรอก เขาจับเออคนนี้นี่มีบุญได้ห่มผ้าเหลือง มีบุญได้มาเป็นอุบาสกอุบาสิกามีบุญได้มาบวชเป็นแม่ชงแม่ชีอะไรนะจัดว่าเป็นคนมีบุญ แต่ว่าเราเป็นคนที่เรียกว่ามีเครื่องหมายศาสนาแล้วเนี่ยเราจะเอาเครื่องหมายศาสนาเนี่ยมาประดับประดาหรือมาประกอบ กิริยาทั้งสามเนี่ยให้เป็นอริยะหรือเป็นมิลักขะเท่านั้นเอง ถ้าประกอบไม่ได้ก็เป็นมิลักขะคือไม่รู้เรื่องภาษาธรรมพระพุทธองค์ ถ้าประกอบได้ก็เป็นอริยะ คือเจริญขึ้นด้วยความประพฤติที่ใส่ใจและดูแล นี่เราจะเห็นเห็นลักษณะแบบนั้น นี่เห็นไหม เรื่องราวของการฝึกฝึกฝึกตนค้นตนรักษาตนนะมันต้องฝึกกันด้วย สติสัมปชัญญะแล้วก็มีหลัก หลักของพุทธองค์อ่ะเป็นประธานในการฝึก เราไม่ใช่มาฝึกตามภิกษุกอภิกษุขอหรือว่าไม่ชี้กอไม่ชี้ขอบาสกกอขออะไรไม่ใช่เรา เรามาฝึกคำสอนโดยเฉพาะเลยที่มาตรงนี้ เพราะว่าทุกคนที่มาฝึกทั้งหมดเนี่ยทั้งพระเณรแม่ชีญาติโยมเป็นคนที่อยู่ในลักษณะ รู้บ้างไม่รู้บ้างทั้งนั้นแล้วก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่ใช่ว่าห่มผ้าเหลืองเข้าวัดแล้วโอ้โหเป็นอริยะกันหมด นะ ไม่ใช่ว่าสถานที่เป็นเรื่องเป็นเรื่องการหลอม ไม่ใช่ว่าทุกคนเข้ามาวัดเจริญธรรมแล้วเป็นอริยะกันหมดไม่ใช่อย่างนั้น สถานที่ เขาเรียกว่าสถานที่ฝึก ของพระพุทธองค์ เรียกว่าสามัคคีแห่งหมู่คณะ ก็เรียกว่าสุขาสังคสะสามัคคี เรามาตรงนี้เรามาสามัคคีปลองดองเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวกันเพื่อจะตั้งอกตั้งใจฟังธรรมตั้งอกตั้งใจฝึกหัดตัวเองให้รู้จักโลกให้รู้จักธรรม ก็คือให้รู้จักนิสัยโลกนิสัยธรรมที่อยู่ในตัวเรา ที่ท่านบอกว่าทุกรูปทุกนามตกอยู่ในปริยัติอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ซึ่งทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคในกระแสจิตของแต่ละบุคคลนั้น ยังไม่สมบูรณ์ ถ้าสมบูรณ์ก็คือสำเร็จแล้ว ซึ่งเราเรียกกันว่าองค์พระอรหันต์ เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระที่เจริญสูงสุด ชนชาติต่างๆชีวิตต่างๆที่เกิดอยู่ในภพภูมิต่างๆสิ่งที่เรียกว่ามีชีวิต ไม่เจริญเท่ากับพระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ พระอรหันต์ท่านจึงรู้ในลักษณะอย่างนี้อย่างที่กล่าวแล้วก็คือรู้เรื่องนิสัยโลกรู้เรื่องนิสัยธรรม เมื่อนิสัยโลกรู้ก็พยายามที่จะปลีกโลกออกไป เหมือนกับรู้กองไฟก็พยายามหลีกกองไฟ รู้เอ่อรู้ หนองรู้บ่อน้ำก็พยายามที่จะเข้าใกล้บ่อน้ำและหนองน้ำอะไรประเภทอย่างนี้เขาเรียกว่ารู้รู้เย็นรู้ร้อน รู้ความสงบแล้วก็รู้ความวุ่นวาย ที่เขาเรียกว่ารู้โลกิยะแล้วก็รู้โลกุตระอะไร โลกุตระนี่หมายถึงธรรมเก้าประการ ที่เราที่เราเรียกกันอยู่ว่าท่านปฏิบัติธรรมอะไร ท่านปฏิบัติธรรมโลกุตระ โลกุตระคืออะไรอ่ะภิกษุนิ่งเลยเพราะภิกษุยังไม่เข้าใจโลกุตระ โลกุตระธรรมมีเก้าประการที่เขาเรียกว่าสี่คู่แปดจำพวก